สวัสดีครับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ SANDBLOCK แทนแกรมสร้างโลก ผม นายพงษ์ธนชัยตีพล นายพิมพงษ์รอดวารี และนายยานพัฒน์จำนงสุด จากโรงเรียนสตรีอ่างทองครับ SANDBLOCK แทนแกรมสร้างโลก เป็นเกมที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการส่งเสริมในด้านความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการให้กับเด็กๆ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กระดับชั้นประถมศึกษา ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษา ตัวเกมเป็นการผสมผสานระหว่างบล็อกเกมแทนแกรมกับเกมแนว sandbox เข้าด้วยกัน โดยมี setting บนเกาะที่มีสภาพแวดล้อมแปลกประหลาด สิ่งของวัตถุและสิ่งมีชีวิต ถูกสร้างขึ้นมาจากแทนแกรม ผู้เล่นจะมีอิสระในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง โดยใช้ชิ้นส่วนเรขาคณิตทั้ง เจ็ด ชิ้นของแทนแกรมนำมาประกอบเป็นรูปร่างต่างๆ แล้วนำมาสร้างลงบนเกาะ ซึ่งผู้เล่นจะได้รับการฝึกฝนในด้านความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ รวมไปถึงความสนุกสนาน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาทักษะขั้นพื้นฐานต่อยอดไปจนถึงทักษะขั้นสูงในอนาคตครับ
ต่อไปมาดูที่ตัวเกมกันนะครับ SANDBLOCK พัฒนาโดยใช้ Unity เป็นเกม Engine และใช้ Blender ในการสร้างโมเดลสามมิติ เก็บข้อมูลผ่านระบบฐานข้อมูลออนไลน์ MySQL และใช้ Node.js ในการเชื่อมโยงข้อมูลและควบคุมระบบ Multiplayer ครับ
เมื่อเข้าสู่เกมคุณจะอยู่บนเกาะ Sandbox Island ทุกอย่างจะถูกสร้างขึ้นด้วยแทนแกรมและผู้เล่นจะมีค้อนวิเศษที่สามารถสร้างแทนแกรมได้ โดยแทนแกรมสามารถหาได้จากการ destroy ต้นไม้บนเกาะครับ
และเพิ่มความสนุกเข้าไปอีกขั้น โดยเราได้เพิ่มระบบ Achievement กับระบบ Quest ขึ้นมา เมื่อผู้เล่นทำสำเร็จจะได้ชิ้นส่วนแทนแกรมกับ Blueprint และเมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่งต้นไม้ก็จะโตขึ้นมาใหม่ เพื่อแก้ปัญหาแทนแกรมไม่เพียงพอ
ใน craft mode ผู้เล่นสามารถประกอบแทนแกรมจากชิ้นส่วนเรขาคณิต เจ็ด ชิ้นที่ได้จากการ destroy ต้นไม้เมื่อสักครู่นี้ โดยสามารถสร้างได้ทั้งสองแบบคือแบบ freehand และแบบ blueprint เดี๋ยวจะขอสาธิตแบบ freehand ก่อนนะครับ ในแบบนี้ผู้เล่นจะมีอิสระในการลากวางหมุนชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อประกอบเป็นรูปร่าง ซึ่งในการต่อแบบ freehand นี้ทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าต่างจากเกมแทนแกรมอื่นๆที่มีในท้องตลาดที่สามารถสร้างตรงไหนก็ได้ ตรงนี้เราได้คิดอัลกอริทึมพิเศษขึ้นมาเพื่อทำการตรวจสอบครับ เมื่อต่อเสร็จก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องว่าตรงกับที่มีอยู่ในฐานข้อมูลหรือไม่ ถ้าหากตรงจะใช้งานได้ แต่ถ้าหากไม่ตรง ผู้เล่นสามารถกด report เพื่อทำการ report ไปยังระบบ โดยจะมีแอดมินคอยตรวจสอบความถูกต้องอีกที ด้วยวิธีนี้จะทำให้เรามีแทนแกรมมากขึ้นเรื่อยๆครับ หลังจากต่อแทนแกรมเสร็จแล้ว step ต่อไปผู้เล่นสามารถแต่งสีสันให้กับชิ้นส่วนแต่ละชิ้นได้ครับ โดยทำการเลือกสีและหยอดลงไป step สุดท้ายจะเพิ่มจินตนาการเข้าไปอีกขั้น โดยผู้เล่นสามารถใช้สติกเกอร์ลวดลายต่างๆ ที่มีมาให้แปะลงบนแทนแกรมได้อย่างอิสระ เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างแทนแกรม ผู้เล่นสามารถนำแทนแกรมที่สร้างไปวางตกแต่งลงบนเกาะได้ตามที่ต้องการครับ ผู้เล่นสามารถ decorate หรือตกแต่งเกาะได้ด้วยเมนูคำสั่งของค้อนวิเศษประกอบด้วย Destroy สำหรับทำลายชิ้นส่วนแทนแกรม Recall เรียกแทนแกรมเก็บเข้าไปยังช่องเก็บของ และ Move การเคลื่อนย้ายแทนแกรมครับ
แทนแกรมประเภทสิ่งมีชีวิต เช่น กระต่าย แมว นก จะมี เอ ไอ ควบคุม ทำให้สามารถเดินเคลื่อนไหวได้บนเกาะอย่างอิสระ ทำให้เกาะมีชีวาเพิ่มขึ้น แทนแกรมสิ่งของบางอย่างจะมี Interactive คือผู้เล่นสามารถใช้งานได้ เช่น ผู้เล่นสามารถขับเรือในทะเลได้ เข้าบ้านเพื่อนเพื่อนอนหลับพักผ่อนได้ เป็นต้น
ของเราจะมีระบบ multiplayer ที่ผู้เล่นสามารถเข้าไปวิ่งเล่นร่วมกัน ตกแต่งเกาะร่วมกัน ในเกาะของเพื่อนได้ด้วยครับ
หลังจากนำโปรแกรมไปใช้งานจริงกับกลุ่มนักเรียนโรงเรียนสตรีอ่างทอง และทำการประเมินผล ห้า ด้าน ซึ่งประกอบด้วย ด้านการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ สอง ด้านความสนุกสนานและความบันเทิง สาม ด้านความรู้ความเข้าใจในเรื่องของแทนแกรม สี่ ด้านการนำไปประยุกต์ใช้งาน ห้า ด้านการออกแบบเกม พบว่าผู้ประเมินส่วนมากให้คะแนนการใช้งานอยู่ในระดับดีมากๆในทุกๆด้าน จึงสามารถสรุปได้ว่า SANDBLOCK แทนแกรมสร้างโลก สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับความบันเทิง ช่วยฝึกความคิดสร้างสรรค์ การใช้สมาธิ การใช้ความจำได้จริงตามวัตถุประสงค์ครับ